ข้อมูลเยอะจัดการยากจะทำยังไงดี NTC มีทางออก ในปัจจุบันนี้นะครับผมเราจะเห็นว่าแทบจะทุกองค์กรเนี่ยมีการจัดเก็บข้อมูลจำนวนมหาศาลมากในรูปแบบของ Database นะครับทำให้เวลาเราต้องการที่จะค้นหาแล้วก็นำข้อมูลขึ้นมาใช้งานเนี่ยเป็นไปได้ยากมากเลยเพราะว่าจำเป็นต้องใช้ภาษา SQL ในการจัดการนะครับผมภาษา SQL เนี่ยเป็นภาษาพื้นฐานในการจัดการกับฐานข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็น MySQL นะครับผม Oracle หรือว่า เอ็ม เอส เอส คิว แอล เองก็ตามนะครับรู้อย่างนี้แล้วนะครับผมเรามาทำความรู้จักกับหัวใจสำคัญในการนำเข้าค้นหาแก้ไขฐานข้อมูลต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพคุณสามารถใช้ SQL เพื่อจะพัฒนาระบบฐานข้อมูลนะครับเพื่อจะเชื่อมต่อกับเว็บแอปพลิเคชันนะครับหรือว่า service ต่างๆในบริษัทเองนะครับผมซึ่งเนื้อหาที่เราจะมาเรียนรู้กันเนี่ยได้ถูกแบ่งออกเป็นห้าโมดูลนะครับคือ หนึ่ง การจัดการ Data ขั้นพื้นฐานเช่นการ insert update delete นะครับผมในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นการพูดถึงการใช้งานและรูปแบบ syntax นะครับในการนำเข้าแก้ไขและลบข้อมูลออกจาก Database นะครับจะช่วยให้เราใช้งาน Database ได้ง่ายขึ้นนะครับ สอง การค้นหาข้อมูลโดยใช้เงื่อนไขนะครับในส่วนนี้เนี่ยก็จะพูดถึงการดึงข้อมูลขึ้นมาโดยใช้เงื่อนไขต่างๆนะครับเช่นเราอยากค้นหาสินค้าเนี่ยที่มีราคามากกว่า หนึ่งพัน บาทจากจำนวนสินค้าที่มีทั้งหมดเนี่ยเราก็จะสามารถใช้คำสั่ง where ในการค้นหาข้อมูลสินค้าขึ้นมาได้นะฮะ สาม การใช้งานฟังก์ชันพื้นฐานต่างๆในภาษา SQL นะครับผมเพื่อจะช่วยให้เราเนี่ยจัดการระบบฐานข้อมูลได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะฮะ สี่ นะครับการจัดเรียงข้อมูลรูปแบบต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเรียงจากจำนวนน้อยไปหามากนะครับผมเรียงตามตัวอักษรนะครับผมหรือจัดเป็นกลุ่มเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ ห้า การดึงข้อมูลที่มาจากหลายๆฐานข้อมูลนะครับก็จะช่วยให้เราทำงานกับระบบฐานข้อมูลที่มีความซับซ้อนมากๆเนี่ยง่ายยิ่งขึ้นนะครับด้วยประโยชน์ที่มากมายของ SQL นะครับรวมไปถึงกระแสการขับเคลื่อนธุรกิจด้วยฐานข้อมูลนะฮะและการเก็บข้อมูลเชิงลึกเพื่อทำฐานข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพนะครับเราก็จะหนีไม่พ้นการใช้งาน SQL อยู่ดีนะครับเราจึงขอแนะนำให้คุณรู้จักกับหลักสูตร An Introductory Guide to SQL นะครับหรือพื้นฐานการใช้งาน SQL เพื่อจัดการฐานข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพโดยหลักสูตรนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหลักสูตรรวบรัดนะครับผมที่จะปูพื้นฐานให้คุณได้เข้าใจหลักการทำงานในคำสั่งต่างๆของ SQL นะครับรวมไปจนถึงการทำแลบร่วมกับผู้สอนนะครับแล้วคุณจะรู้ว่าข้อมูลเยอะจัดการยาก SQL ช่วยคุณได้นะครับแล้วพบกันที่ Network Training Center ครับ